สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปความรักของเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของคนที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์นะคะ ที่สถิตอยู่ในราศีมังกร แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย The Empress King of Pentacles Ace of Cups The Fool ห้าถ้วย สิบเหรียญ สามถ้วย King of Cups Honeymoon This could be the one Trust Intersection Twin Flame Wish upon the Star สำหรับความรักนะคะของชาวมังกรในเดือนนี้นะคะจักรวาลจะเข้าข้างชาวมังกรมากเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะคนโสด คนโสดมีโอกาสได้พบเจอนะคะคู่แท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะ Wish upon the Star นะคะไพ่ใบนี้จะสื่อถึงนะคะการอธิษฐานขอพรต่อดวงดาว ขอพรจากจักรวาลนะคะว่าจะทำให้คำอธิษฐานของเรานั้นมันเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะเดือนนี้ลองขอพรกับจักรวาลดูซิว่านะคะความรักแบบไหนคนรักแบบไหนนะคะที่เรานั้นอยากจะพานพบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้นะคะจะสื่อถึงนะคะการรวมตัวกันของคนในครอบครัวนะคะเครือญาติของเราไพ่ใบนี้จะสื่อถึงนะคะความอบอุ่นความเข้าอกเข้าใจแล้วก็เห็นใจกันนะคะภายในครอบครัวถ้าใครนะคะที่ใช้ชีวิตคู่มานานกำลังรอในเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์นะคะเดือนนี้เพื่อนๆมีข่าวดีนะคะที่รอคอยแต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองนะคะเดือนนี้ธุรกิจของเรานั้นนะคะเป็นไปได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะแต่บางคู่นั้นนะคะเหมือนกับมีคู่ครองที่อยู่ห่างไกลกันนะบางคนนะคะอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดนะคะส่วนบางคนนั้นมีคู่ครองนะคะที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะเดือนนี้เหมือนกับเรานั้นจะได้รับข่าวดีนะคะจากคู่ครองของเราเหมือนกับเขานะคะกำลังตัดสินใจ ที่จะเดินทางมาหาเราอยู่นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ ผิดใจกันกับคนในครอบครัว ผิดใจกันกับคู่ครองนะคะ เดือนนี้จะมีการรวมตัวกันนะคะ การปรับความเข้าใจกันนะคะ ปัญหาและก็อุปสรรคที่เคยผ่านพบมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายลง แต่ชาวมังกรบางคนนะคะ ที่มีปัญหานะคะ เรื้อรังในความสัมพันธ์มานานนะคะ แล้วก็แยกกันอยู่กับคู่ครองเนี่ยนะคะ เดือนนี้มีไพ่ Twin Flame นะคะ ไพ่สามถ้วยแล้วก็ This Could Be the One ขึ้นมานะคะ ที่แยกจากกันไปนั้นนะคะ ถ้าคนที่เขาจากไปน่ะนะคะ ก็เป็นคู่แท้ของเราแล้วนะคะ เดือนนี้น่ะจะมีโอกาสนะคะ ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะคะ อาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ หรือว่าเป็นชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีพฤษภนะคะ ราศีกัน ราศีมังกร ส่วนบางคนนั้นนะคะ พบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์นะคะ ถ้าใครที่มีคนรักที่อยู่ห่างไกลกัน เหมือนเดือนนี้เรานั้นจะได้รับข่าวดีจากคนรักนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นกำลังวางแผนที่จะเดินทางมาหาเราอยู่ มีไพ่สามถ้วยกับฮันนีมูนขึ้นมาพร้อมกันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการออกเดทบางคู่น่ะ วางแผนนะคะที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้แก่กัน บางคู่นั้นนะคะ เหมือนกับความรักสุกงอมเต็มที่แล้วนะคะ อาจจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่มั่นหมายแล้วก็แต่งงานในเดือนนี้นะ ส่วนไพ่นะคะสามถ้วยนะคะ This could be the one แล้วก็ Twin Flame ขึ้นมาเนี่ยนะคะ จะสื่อถึงว่านะคะ ชาวมังกรของแม่มดน้อยบางคนนั้นนะคะกำลังคบหาดูใจอยู่กับคนที่เป็นคู่แท้ของเรานะ ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่านะคะ คนที่เรากำลังคบหาดูใจอยู่นั้น เขาหรือเธอคนนี้นะคะ เป็นคนที่ตรงกับใจเรามากๆ เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะสำหรับเรามากๆ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องเก็บรักษาคนคนนี้เอาไว้ให้ดีๆนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่คบซ้อนอยู่นะคะ เดือนนี้นะอาจจะถึงเวลาแล้วล่ะนะคะ ที่เรานั้นจะต้องตัดสินใจเลือกใครบางคนนะคะ เก็บเอาไว้เพื่อไปต่อในความสัมพันธ์ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่คบซ้อนมีทางเลือกในเรื่องของความรัก เราจะต้องตัดสินใจเลือกดีๆนะ เพราะหนึ่งในนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ของเราด้วย แต่แม่มดน้อยมองเห็นอีกพลังงานหนึ่งนะคะ มีไพ่ intersection ขึ้นมา ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยนะ แต่ชาวมังกรของแม่มดน้อยบางคนน่ะ ตกอยู่ในนะคะ ความรู้สึกนะคะ เหงา โดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นทุกข์ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ชาวมังกรบางคนอาจจะเผชิญอยู่ในเรื่องของนะคะ อุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์บททดสอบของจักรวาลนะคะ ปัญหาความรักนะคะ ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ชาวมังกรบางคู่นั้นนะคะ จะต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักบางคนตัดสินใจนะคะ แยกทางจากกันทั้งที่คนทั้งคู่นั้นนะคะ รักกันมากๆนะคะ แต่ด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างทำให้ความรักนั้นนะคะ ไม่สามารถจะไปต่อกันได้ ในเดือนนี้มีไพ่ Wish Upon the Star ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้จะสื่อถึงการอธิษฐานขอพรต่อดวงดาว การอธิษฐานขอพรจากจักรวาล คนโบราณนั้นนะคะ จะมีความเชื่อในการอธิษฐานขอพร กับดวงดาวนะคะ ขอพรจากจักรวาลว่าจะทำให้คำอธิษฐานของเรานั้นนะคะ มันเป็นจริงขึ้นมาได้ ดังนั้นนะคะ ชาวมังกรของแม่มดน้อยคนไหนที่กำลังทุกข์นะคะ เพราะเรื่องของความรักนะคะ เดือนนี้ลองอธิษฐานขอพรนะคะ กับจักรวาลดูนะนะคะ ถ้าคนคนนั้นที่จากไป เขาเป็นรักแท้ เขาเป็นคู่แท้ของเราแล้วนะคะ จักรวาลจะย่อมนำพานะคะ คู่แท้นะคะ กลับมาสู่ชีวิตของชาวมังกรอย่างแน่นอน ไพ่ trust ขึ้นมาเดือนนี้นะคะ อยากให้ปล่อยวางความกังวล แล้วก็ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน้าที่ของจักรวาล สำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้นะคะ จักรวาลเปิดรับพลังงานบวกของคนโสดนะ ลองอธิษฐานดูซินะคะ อธิษฐานกับจักรวาลนะคะว่าความรักแบบไหน คนรักแบบไหน ที่ตัวเรานั้นนะคะ อยากจะพานพบนะคะ จักรวาลจะนำพาคนคนนั้น ใครบางคนที่เราเฝ้าฝันถึง ใครบางคนที่เราเฝ้านะคะ รอคอยเขามานานแสนนาน เราจะได้เจอเจอเขาคนนั้นแล้วล่ะนะคะ trust ถ้าเพื่อนๆยังมีความเชื่อว่านะคะ รักแท้นะคะ นั้นยังมีอยู่จริงจักรวาลย่อมนำพารักแท้เข้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน Wish Upon the Star นะคะ ไพ่ใบนี้คนโบราณเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของการขอพรนะคะ อธิษฐาน ขอพรกับดวงดาว ขอพรจากจักรวาลนะคะ ว่าจะทำให้คำอธิษฐานของเรานั้นเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะ เดือนนี้ลองอธิษฐานขอพรกับจักรวาลดูซิ Twin Flame นะคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายถึงคู่แท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะ Twin Flame จะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าคำว่า Soulmate Soulmate หมายถึงเพื่อนทางจิตวิญญาณนะคะ เป็นเนื้อคู่นะคะ แต่ Twin Flame นั้นหมายถึงคู่แท้ที่ตามหากันจนเจอดวงจิตหนึ่งดวง แตกแยกออกเป็นสองนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายออกไปเรียนรู้ตามเส้นทางเดินของแต่ละคน วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ดวงจิตนะคะ ก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง การได้เจอเจอคนที่เป็น Twin Flame นั้น เปรียบเสมือนการที่เราได้เจอใครบางคน ที่เราเฝ้าฝันถึงเฝ้ารอคอยเขามานานแสนนาน การได้เจอเจอนะคะ ส่วนที่ขาดหายของชีวิตเรา คนคนนี้เขาพร้อมนะคะ ที่จะเข้ามาแบ่งปัน ทั้งความสุข ความทุกข์ เสียงหัวเราะ แล้วก็คราบน้ำตากับเราเขาหรือเธอ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อนๆ มีโอกาสได้เจอคนคนนั้นอย่างแน่นอน ถ้าเรายังมีความเชื่อว่านะคะ คนคนนั้นยังมีอยู่จริงนะคะ เดือนนี้ trust ขึ้นมานะคะ ให้เชื่อใจจักรวาลนะคะ This could be the one แม่มดน้อยมองว่าบางคนน่ะเจอแล้วด้วยเพียงแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่แน่ใจนะคะ ว่าใช่คนคนนี้หรือเปล่า ลองใช้สัญชาตญาณตัวเองนะคะ เป็นตัวนำทาง ใช้ความรู้สึกของเราดูซิว่านะคะ คนคนนี้ที่เราได้เจอเจอนั้นนะคะ เขาทำให้เรามีความรู้สึกว่านะคะ เขาเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของตัวเราหรือเปล่า เขาเป็นคนที่ความรู้สึกของเราบอกว่านะคะ เราไม่อยากปล่อยคนนี้ออกไปจากชีวิตเราเลยนะคะ ถ้าคำตอบคือใช่นะคะ ดังนั้นก็จงเก็บรักษา คนคนนี้เอาไว้ให้ดีๆนะคะ เดือนนี้มีโอกาสได้เจอเจอนะคะ รักแรกพบนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าใครได้พบรักเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้คู่แท้นะคะไพ่สามถ้วย มีความหมายถึงคำว่าเนื้อคู่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กามเทพ ถ้าพบรักในเดือนนี้หมายถึงนะคะ คนที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตเรานั้นล้วนแล้วแต่ดีกับเราบางคนมีทางเลือกในเรื่องของความรัก มีคนมากกว่าหนึ่งคนนะคะที่เดินเข้ามาให้เราเลือก มีไพ่ intersection ขึ้นมาดังนั้นน่ะจะต้องตัดสินใจเลือกดีๆนะ เพราะหนึ่งในนั้นนะคะเขามีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ของเราคนคนนี้น่ะที่เข้ามาน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ วันพุธ วันศุกร์ก็ได้แต่จะโดดเด่นไปทางคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีธาตุดินนั่นก็คือผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร The Fool แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยบางคนพบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์นะคะ สาวๆบางคนอาจจะไปตกหลุมรักนะคะกับชาวต่างชาติหรือว่าไปดึงดูดคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ สาวๆนะมีโอกาสได้พบเจอคนที่เป็นคู่อุปถัมภ์นะคะไพ่ King of Cup หมายถึงผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คนคนนี้มีจิตใจที่อ่อนโยนเป็นคนที่โรแมนติกมากๆตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่สิบเหรียญด้วย คนคนนี้มีฐานะนะคะ การเงินที่มั่งคั่งเลยทีเดียว เขาพร้อมนะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขสบายมากขึ้นนะคะ ส่วนหนุ่มๆก็ไม่ต้องน้อยใจหนุ่มๆนั้นนะคะ ก็มีโอกาสพบสาวๆนะคะ ที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนอ่อนหวานนุ่มนวลมากๆเลยเวลาอยู่ใกล้แล้วนะคะ เธอคนนี้ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ฮันนีมูนขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่ฮันนีมูนห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ The Fool เนี่ยนะคะ แต่แม่มดน้อยมองว่านะคะ จะโดดเด่นไปทางคนที่อยู่ห่างไกลกันซะมากกว่า ดูจากพลังงานความรักโดยรวมแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ ของชาวมังกรแม่มดน้อย ขอเป็นกำลังใจให้ชาวมังกรทุกคนนะคะ ทุกๆสถานะมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ